แล้วก็จะเปลี่ยนสาย เบรกสายเบรกหน้าในเวฟตระกูลเวฟอันนี้เวฟ 110i อันนี้จะเป็นเบรกนะครับผมถอดชุดสีข้างหน้าออกหมดแล้ว ก็จะทำการเปลี่ยนสายเบรก เบรกมันฝืดนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนนะครับพอดีมันก็ซ่อมได้อยู่นะเอาน้ำมันหยอดแต่อันนี้อยากจะเปลี่ยนไปเลยให้มัน นานแล้วเห็นไหม มันฝืดมีขี้ดินขี้โคลนอย่างเงี้ย อันนี้เป็นลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนเลย แล้วจะเอาออกยังไงครับเดี๋ยวผมจะ ใช้ ของใหม่นะครับมัดตรงนี้แล้วก็ค่อยๆสาวขึ้นไปนะครับ ของใหม่ก็ประมาณนี้เลย ผมจะใช้ ต่อกันแบบนี้แล้วผมจะใช้เทป ผ้าเทปอะไรก็ได้ พันดูว่าจะได้ไหม ก็เวลาดึงออกแล้วก็แกะเอานะครับไม่ต้องไปตัดนะครับ แกะเอา จากหางต่อหัวนะครับ ดูดีๆนะอันนี้เป็นหางนะครับต้องต่อกับหัวของไม้นะครับ ค่อยสาวขึ้นไปเลย ค่อยแทงขึ้นไปเห็นไหม แทงขึ้นไป เห็นไหม แทงขึ้นไปตรงนี้มันจะมีบ่วงของมันนะเหล็กแทงขึ้นไปครับแล้วก็ดึง ค่อยดึงครับ ถ้ามันติดก็ ขยับขยับหน่อย ค่อยดึงนะครับ ถ้ามันติดก็ค่อยไปขยับนะครับมันอาจจะติดเหลี่ยมครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเห็นไหมถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับง่ายๆเลยแล้วก็แกะเทปประกอบคืนได้เลยนะครับ แกะเทปเสร็จแล้วก็มาแกะ มือเบรกนะครับตรงนี้เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ ขยับมานะครับขยับออกมาจากร่อง นี่เปิดแฟลชก่อน ขยับมาออกจากร่องตรงนี้แล้วก็ดึงมาชึบเห็นไหมแล้วก็จะทิ้งสายเก่าไปเลยครับเหลือแค่มือเบรกนะครับ ก็ ใส่เข้าไปเลยเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็เอาไอ้กลมๆเนี่ยยัดเข้าไปในรูนี้เลย เห็นไหมแล้วก็หักฟุบให้อยู่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวนะ หักให้มันอยู่ประมาณนี้เห็นไหมเสร็จแล้ว แล้วก็ จัดทรงได้เลยนะครับ ก็เอา เส้นที่เป็นสายสลิงนะครับเข้าตรงร่องอันนี้ เห็นไหมร่องนี้ ก็ดึงมาหักมา ให้รูนี้ตรงกันนะครับเนี่ยจบเลยนะครับแล้วก็ร้อยน็อตนะครับ น็อตอยู่ตรงไหนเอ่ย น็อตตัวนี้จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ร้อยตัวผู้ลงไปในรูมือเบรกตัวนี้ ทำรูให้ตรงกัน เห็นไหมแล้วก็ ทำไงก็ได้ให้ตรงกันแล้วก็สวมลงไป สวมลงไปแล้วก็ขันลงไปนะครับด้วยประแจ เบอร์8นะครับ เบอร์8ตัวนี้ผมผลิตขึ้นมาเองนะครับเนี่ย โทนแทน ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม จบสวยงามนะครับเนี่ย สายเบรกก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมร่องแล้วก็ ลงไปนะครับอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยยางเขาอาจจะรองสายไฟหรือเปล่า ลองกันกัดสะเทือน เนี่ยเวลาตอนที่เราต่อขึ้นมาดึงขึ้นมาถ้ามันติดอะไรก็เอามือไปแย่ๆนะมันอาจจะติดเหลี่ยมเหล็กพวกนี้แย่ให้มันขึ้นมาครับใช้วิธีนี้ง่ายนะครับในการ ดึงนะครับเวลาจะเปลี่ยนสายครับถ้าเทปพันเลยหรือว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็เม้นมานะครับเดี๋ยวผมใช้เทปพันแล้วก็ดึงขึ้นมาง่ายดีนะครับ เสร็จแล้วขันน็อต ตัวเมีย8นะครับล็อกจากข้างล่างล็อกให้แน่นเลย เนี่ยเอาสายเบรกของใหม่ครับแทงเข้ารูนี้ไปเลย แทงเข้าไปชุบเห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันจะติดพอดีเลยแล้วก็ ประกอบเบรกเลยนะครับ เห็นไหม มันก็จะมี ตัวนี้นะครับใส่เข้าไป แล้วก็โยนหน่อยถอยหลังหน่อยแล้วก็เสียบไป ประมาณนี้เลย นี่นะครับไม่มีสปริงนะครับตัวนี้ไม่มีสปริงเหมือนเบรกหลังนะแล้วก็ ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวตั้งเบรก ตัวนี้เวลาจะตั้งเบรกเขาก็ใช้คีมล็อกจับตัวนี้แล้วคีมแล้วก็หมุนตัวนี้เข้าเบอร์14นะครับ เอาคีมล็อกจับไว้นะครับตรงนี้แล้วก็ ใช้บล็อกเบอร์14หมุนเข้าหรือว่าใครมีประแจก็แล้วแต่นะครับตั้งเบรกเลย ก็ตั้ง ตามที่ เราเคยตั้งกันครับ ตั้งพอตึงๆมือครับอย่าตั้ง ให้ตั้งแบบให้มีจังหวะ ล้อหมุนได้นะครับ เรียบร้อยนะครับตั้งเบรกนะครับเวลารู้สึกว่าล้อไม่หมุนล้อมันฝืดก็ คลายหน่อยนะครับ ขันคลายหน่อย ประมาณนี้เลย เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ เบรกนิ่มมากนะครับจากตอนแรกลูกค้าบอกว่าเบรกไม่สนุกเลยเบรกฝืดมากเปลี่ยนสายเบรกใหม่ครับเพราะว่าหน้าฝนครับน้ำเข้าเยอะ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าบริการข้างในเช็คแกนหยอดน้ำมันยังไงครับก็ถ้าลุยน้ำฝนมาก็ต้องทำแน่นอนครับเพราะว่า น้ำจะเข้าข้างในล้างเบรกอะไรก็อันนี้ก็เป็นคลิป เปลี่ยนสายเบรก ไปเลยครับง่ายๆนะครับประมาณนี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ